วันนี้ผมจะมาทำลาบหมูครับ ทำลาบหมูง่ายๆผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยกินกัน 90% ก็น่าจะเคยกินกันอยู่นะฮะ ก่อนอื่นรวนหมูสับก่อนนะฮะ รวนหมูสับให้ มันสุกก่อนแต่ว่า อย่าไป รวนให้แข็งนะฮะ รวนแค่พอสุกพอดีฮะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหมูสับมันจะไม่นุ่มจะแข็งกระด้างนะฮะ พอเริ่มสุกดีใช่ไหมครับ เราก็จะมาปรุงรสกันก่อนนะฮะ ผมใส่น้ำมะนาว4ช้อนนะครับ ระหว่างที่รวนคือตอนปรุงปิดแก๊สด้วยนะครับ น้ำมะนาว4น้ำปลาผมประมาณเกือบ3นะฮะ ตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนครับ ผสมให้เข้ากันครับ ผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลมันละลายด้วยฮะ ชิมรสชาติครับเปรี้ยวนำครับ แล้วก็หวานเล็กน้อยแล้วก็เค็มตามฮะ ตามด้วยพริกป่นครับ พริกป่นนี่ ตามใจชอบแล้วครับ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับ พอผสมเข้ากันดีใช่ไหมฮะคราวนี้ เราก็จะใส่ หอมแดงครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีแค่นี้ฮะง่ายๆครับ กินคู่กับผักครับ ถั่วหรือกะหล่ำแล้วแต่ผัก ที่ทุกคนชอบนะฮะ แค่นี้ครับง่ายๆเรียบง่าย บอกเลยอร่อยมาก เพราะว่าผมกินแล้ว เสร็จแล้วครับ